สวัสดีครับผมก็มาเจอผมกบอยนะครับผมในช่องเตอร์ซียูนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยเรา จะมาทำการ สุ่มผนึกระดับสูงนะครับจากก้อนหยกดำนะครับผมก้อนหยกดำได้จากไหนนะครับผมได้จาก อาวุธหรือว่าชุดปลอมนะครับผมของ130นะฮะซึ่งผมมีตัวหนึ่ง57 ก้อนตัวหนึ่งมี42ก้อนนะครับรวมๆกันแล้วก็ประมาณ99ก้อนพอดีนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันให้ดูเนื่องจากคลิป stream ก่อนหน้านี้นะครับผม stream ก่อนหน้านี้มีคนบอกว่ามันสุ่มได้ยากเหรอจาน นะฮะเดี๋ยวเราก็จัดไป นะครับผม ก้อนหยกดำนะครับผมตัวแรกนะครับผมมีอยู่57ก้อนนะฮะ เราจะได้ เดี๋ยวนะครับสักครู่หนึ่ง เราจะได้หินเพลิงไม่ใช่หินเพลิง หินผนึกระดับสูงเนี่ยกี่ก้อนนะครับผมเดี๋ยวเราคลิกให้ดูเลย โอเค ได้ทั้งหมด80ก้อน น้อยจัดฮะ น้อยจัด นะครับผม น้อยจัดนะครับเท่ากับผมได้แค่8ก้อน ได้8ก้อนจาก57ก้อน นะครับ8ก้อนจาก57ก้อนนะครับ อันนี้คือตัวแรกนะครับผม ตัวแรก คือไม่ใช่8ก้อนคือใน57ก้อนเนี่ยเรา คือ8ก้อนที่สุ่มได้นะเพราะว่า1ก้อนเนี่ยมันจะสุ่มได้10ชิ้นนะครับ ที่เหลือก็จะเป็น หนังเสือระดับสูง17ชิ้นนะครับผม ซึ่งระดับสูง20ชิ้นนะครับ แล้วก็ผ้าลายหนังเสือระดับสูง12ชิ้น นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูตัวแมยูจินกันนะครับว่าจะได้สักกี่ชิ้นนะครับ เรามาตัวแมยูจินกันนะครับผมตัวแมยูจินนะครับมีทั้งหมด42ชิ้นนะครับ หยกดำนะครับก้อนหยกดำ นะฮะ42ชิ้นแค่นั้นเอง มีน้อยนะครับมีไม่เยอะ นะครับผมเดี๋ยวเราคลิกขวาแยกเลย นะครับผม ตัวแมยูจินนะฮะ42ชิ้น ได้มา150ครับ เท่ากับ15นะครับผมเท่ากับ15นะครับผม เท่ากับ15ก้อนนะครับที่ได้ของมานะครับผม แล้วก็จะแบ่งเป็น ซึงนะครับผมซึงใสนะฮะ ระดับสูงนะครับ11ชิ้นนะครับ หนังเสือระดับสูง 8 ชิ้นนะครับ แล้วก็ผ้าลายหนังเสือ 8 ชิ้นนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผม นะครับ เราได้รวมๆกันก็คือ กี่ชิ้นนะ เราได้รวมๆกันก็คือ 80 ใช่ไหม 80 บวก 150 นะครับ ก็เท่ากับ 230 ชิ้นนะครับ 230 ชิ้นจาก หิน อะไรวะ ก้อนหินหยกดำก้อนหินหยกดำนะครับ ก้อนหยกดำนั่นแหละ นะครับ 99 ชิ้น ได้ไอเทมมาแค่ 23 ชิ้นใน 99 นะครับ ก็เท่ากับ 230 ชิ้นนะครับ ประมาณนี้ ซึ่งมันค่อนข้างจะน้อยถ้าเทียบกับ patch ก่อนหน้านี้ที่มีโอกาสได้เยอะกว่านะ patch หลังๆรู้สึกมันเริ่มได้น้อยลงว่าทำไมมีราคาค่อนข้างจะสูงขึ้นหรือเปล่า นะไม่แน่ใจ มันจะสุ่มได้มากได้น้อยได้ปืนไหนนะฮะ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ 99 ชิ้นได้มา 200 กว่า นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรา ไว้เจอกันตอน stream กันแล้วกันนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้เราก็คงต้องลาไปก่อน ผมโกบอยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจนะครับผมสำหรับคลิปนี้เราบ๊ายบายครับ ไปก่อน